ดักซากโคตรหน่อย
แตกสองแตกสามนะโพแตกหมดนะโพแตกสี่
สวย
กูโดนระเบิดกูตาย
โอ้ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู มันดัก
โอ้มันดันมาแล้วอ่ะมันดันมาแล้วไม่น่าจะยีเลยเหรอ
อันนี้นะ
แดง
ต้องหาที่กำบังเล่นหน่อย
แดงไปสามตัว
ไม่น่าไหววะไม่น่าไหววะ
ถอย
มันเยอะเกิน
ถอยมาถอยมาตั้งโซน
ข้างในมันสี่กระบอกอ่ะ
ครับ disconnect
V S S U A W
โอ้
เอาเรื่องจัด
ดันกลับแล้ว
อืม
ต้นไม้ข้างเป็นอยู่นะ
ผมไม่ไหวเยอะจัดไอ้ไอ้เหี้ยยี่สิบเก้าลบสามห้าสามยี่สิบสามพอกันพอน้อยกว่าเรานะมันน้อยกว่าเรานะ พวกมันพอเราแล้ว
อะไรครับ
มาเข้าแล้ว
นี่ก็ก่อนไงมันอาจจะมาไวกว่าเราเลย
แม่งไปกูปืนมาได้
อะไรวะ
บนหินบนหิน
ตายหลังโรงพยาบาลเข้าแล้วนะ
ไปติ๊ก
สวย
ไอ้บนหินหินหินข้างอูแล้วที่ข้างอูแล้ว
สวย
มาเข้าแล้วตาหนึ่งตาหนึ่งลงมาตาหนึ่ง
โรงพยาบาลเข้าจากโรงพยาบาลที่เรา
ลงมาตาหนึ่งแล้วครับตายแล้วตายแล้ว
ไปที่บ้านนี้
ไปไปหน้าโรงพยาบาลอีกตัวนึงในหนึ่ง
ขึ้นแดงสีได้ง่ายกว่าปะ
เฮ้ยมันมาเก็บอะไรไม่รู้อ่ะเขาใหญ่อ่ะฮัลโหล
ขึ้นไหมพี่
ไปขึ้นนี่
มันดันตกมาเก็บอ่ะมันดันตกมาเก็บอ่ะ
ได้เปรียบแล้วนะ
อยู่หินอยู่หินอยู่หิน
กระเป๋าพี่กระเป๋าไม่มีกระเป๋าขนไม่ได้โอ้กระเป๋านี่
เห็นมันปีนกันได้
พี่เอกพี่เอกดูหน้าโรงพยาบาลหน่อยนะ
อ่า
ได้อะ
อ้อมหลังโรงพยาบาลนะอ้อมโรงพยาบาลหน่อย
เออตั้งโรงพยาบาลได้ได้ปะก็เหยียบประตู
ของไปหมดเลย
หลังหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
โดนลูก
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่โดนสับน้อง
สี่เยอะ
ผมถ่วงไปโซนก่อนถ่วงไปโซนก่อน
ตายหนึ่ง
ใครวิ่งไป
ช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
แตกตกไปแตก
แต่หนึ่งตัว
สวยกูจะแตก
ตัวขวาแตกคุยเข้า
อุ้ย
ไปช่วยเพื่อนครับ
เฮ้ยหลังโพสมาเล่นหน่อยมาเล่นหลังโพสหน่อยไม่ใช่เล่นหลังมาร์เก็ตอย่างเดียวมันเล่นไม่ได้
อยู่บ้านผมว่าเมื่อกี้
อยู่รั้วเอลอยู่รั้วเอลเนี่ย
ดันหน่อยดันหน่อย
ไปไปไปดันไปดิดันไปเฮ้ยดีอยู่บนบ้านแดงสี่
ต้นขึ้นไปดีเดี๋ยว
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไปครับไปไปเข้าแล้ว
ระวังบนแดงสี่นะ
ไปดิไปดิ
มาดิมาดิดันมาดิดันมาดิดันมาดิ
กันอยู่กันอยู่
ไหน
ช่วยช่วยพี่ก่อน
แตกหนึ่งแตกหนึ่งบ้านแดงสี่แตกหนึ่ง
โอ้ยเอ้ย หลังต้นไม้
ไอ้หนึ่ง
แตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่นี่เอา
แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ข้างโอไม้ข้างโอไม้
สิบห้าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนโมเดี๋ยวนโม
สิบห้าครับ
สิบห้านี่มา นโมนโมนโมเดี๋ยวนโมนโมนโม
ต้นไม้สองตัว
นโมไปนโมเร็ว
เราเคลียร์แล้วพี่ผมยิงตามหมดแล้ว
ดูดูดูป้ายด้วยนะเพื่อนเราตายเยอะ วันนี้ยังอยู่ต้นเนี่ยต้น
เก็บ บ้านแดงสี่เก็บผมศพเก็บศพผมเล่นเลยก็ได้นะ
เก็บไม้ฮะต้นไม้เล่นผมเยอะหลังโพสห้าตัวมันกำลังดัน
หลังโพเยอะเยอะหลังโพเยอะจัด
เยอะหลังไม้ชุดนึง เอาตัวหน้าก่อนเอาตัวหน้าก่อน
จะบอกว่าทางโลกปิดหลังไม่ทัน
เข้าไปแล้ว
พอมีพอมีเพื่อนรอ
โอ้มาแล้ว
เกิดใหม่นะเกิด
เฮ้ยใครอยู่ดินแดงอ่ะชุดเต็มเต็มเข้าชุดเต็มเข้าดินแดง
ไม่เก็บใช้ก่อน
เกิดเต็มเลย
เติม
ไอ้หน้าเมืองหน้าเมืองหน้าเมืองดักเกิด
ส่งเกิดเยอะจัด หน้าเมืองกูส่งเกิดเยอะจัด
หน้าเมืองเยอะจัด
เลยกันเล่น
โอ้ไม่มี
เออบีเล่นหลังคาไอ้ไฟเล่นหลังคาหน่อย
สการไหนอยู่บัวดูหน่อย
เฮ้ยลงมาลงมาลงมาตายลงมาตาย
สวย
อยู่นี่
หน้าบ้านแดง
เก็บไม่ได้เมื่อกี้พี่ยิงกดให้อ่ะ
ไม่ได้มันจะ
ฝั่งขวาอยู่
ไม่ได้ไม่ไหวมั้ง
อะไรเปิดมาแล้ว
โดนมันโดน
เจอในบ้านชาย ถอยเลยถอยเลย
ดิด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  disconnect disconnect
เจอเจอใครวิ่งมา
อเล็ก ดิดดิดเลยดิดเลย
ดิดนะสวย
เป็นไงล่ะไอ้สัตว์แบดดี ทำไมยังไม่ได้
โลนโม
โอ้โหโอ้ยโอ้โหมันยิงกันอยู่ โอ้ย ตายไหม
อุ้ย
อุ้ย ของระเบิดอุ้ยมันเยอะจังคนเยอะจังก็ ใส่เสื้อก่อนน้อง เฮ้ยแค่นี้มันก็ฆ่าเองไม่ได้แล้วนี่ ใช่ปะ ดิดได้เลยเนี่ย อุ้ย โอ้โห อ๋อ
กูของกินกูของแค่ เอากระเป๋าแม่งก็ได้
น้องไม่ต้องอยู่แล้ว
ผมผมรับครอบผมเช็คน้ำนงน้ำหนักแล้วเอาให้จุกจุกอ่ะ กระเป๋าก็เอา กูเอาของจริงกูเอาของแท้
เฮ้ย เหี้ยจริงๆ
ดินแดงเข้าเยอะ
เต็นเต็นโพสเต็นโพสเข้าใครอ่ะใครโดน
ตายตายตาย
ที่หนึ่ง
เข้าอีกหนึ่งเต็น
ร้านโล่งพี่ร้านโล่ง
แล้วลงตาย
ไปต้นไม้ใหญ่อีก
ไอ้วะไม้ใหญ่ตัวนึง
ยินโล่เหมือนกัน
สวยโบสวย
Disconnect disconnect
เดือดจริง
ก็ครับเราไปเชียงใหม่ครับ
สามแยก เป็นรั่วเลย
มาของมาเองแล้ว
บอสถอยไหม พี่ไม่ถอยอ่ะ ดูยังไงวะ
มันอยู่ในเลสเต็มเลย
แตก
ต้องแตกระวัง
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเก็บพี่เปิ้ล
เก็บแล้ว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  เล่นได้เล่นได้เล่นได้ได้ผมเก็บแล้ว
อ่ะพี่ดักของไว้ดิ รูปเลย
เฮ้ยตัวนี้เข้าแล้วเพื่อน
โอ้ยเรียบพี่เต็มเลยสัตว์
ตายแล้วเมื่อกี้ตายหนึ่ง
ตัว
ทีหลุดแล้วนะตัวทีหลุดแล้วนะ
โอเคครับ
ไม่ผมยึดเงิน เอ ดับเบิลยู ก่อนโอ้ยิง
ตายหนึ่ง
เต้นไม่ได้เหรอพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยอย่าดู อย่าดูอย่าดูไม่ต้องดู มาแล้วอยู่ตรงหลังตู้
ทีมทีมทีมหลบเลยหลบรอหลบรอหลบรอไม่เข้ามาทีมไม่ต้องไปยิง หลบรอมันเห็นมึงแล้วดิน้อง
เดี๋ยวช่วยช่วยอยู่
ไม่ตายว่ะพิมพ์ดักข้างหน้าไว้น้อง
อุ้ยน้องเรายิงรู้
เติมไหนดีเติม
เยอะเยอะเยอะ
โอ้โหร่วง
ผมแตกพี่เปิ้ลผมแตกไอ้ตรง
โอเคโอเค โอเคโอเค
หลังของฉันน่าจะได้นะหลังของฉันอะ
เจ็บมาก
ปิงมันจะชาร์จนะ
เกิดอะไรนะ
หลังของฉัน
ภาษาอะไรดับยิงโดน
ประชา เอ ดับเบิลยู
น้ำมองอยู่หรอน้ำมองอยู่หรอ
ใต้พีดีเข้าแล้วใต้พีดีเข้าแล้วสามตัวสี่ตัว
โดนว่ะใช้ก็ได้พี่
ไปสองชั้นนไป
เออรีบเลยรีบเลย ยิงกับพวกนี้
บ้านสองชั้นยิงหน้าหน้า
ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่สองชั้นยิงให้อยู่
ตายยังตายยังนี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขาหมดเองนะ
เรียบ
เอาขึ้นมาแล้ว
โอนมานะ
ได้ได้
อันนี้อันนี้อันนี้
เอ็งเบิกของในตู้
มังกี้ดีพี่ขอโทษนะ
มันเข้าหลายทางว่ะ
กี่ดี
บ้างเรา
ยิง ยิงไปเยอะอยู่นะมันเข้าหลายทาง
ที่แต่ของฉัน
ของชั้นของชั้น
เข้าแบบเข้าหลายทางเกิน
ไปกู
หาที่ตายกัน
ไปสามนัดที่
เลยหลังแดงเข้าไปหลังบ้านแดง
เอาเวลา เวลามึงเข้าไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
เบื่อจังวะ
มันมันยกช้าไงมึงต้องกดตัวทีจะขึ้นเร็วกว่า พยายามกดให้มันชินอยู่
กดคีย์บอร์ด
ไม่ก็นั่งก็ได้พี่เปิ้ลคล้ายๆกัน
อะไรนะเขาบอกเปิ้ลเปิ้ลเป็นอะไรนะ
ความยาว
เปิ้ลกดแล้ว
ไปดูแล้วสปีกตายเนอร์
ดูชื่อ
วิ่งอยู่อ่ะ
ใต้อูใหม่มีใต้
อูอูเก่าเข้าแล้วอูเก่าเข้า
ขอให้หน่อยดิขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
อีกสี่
บนเลส
เพื่อนยืนหน่อย
บนเลสตัวนึง
ดูชื่อตัวเต็นเต็นข้างสปริงให้หน่อยดิคมเกินว่ะกูอยากส่งชื่อว่ะ มันยิงกูเลือดตก
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เออตู้ไฟมีนะตู้ไฟมีนะระวัง
วิดีตายแล้วนะ
ไอ้เนี่ยเคาะกูสามนัดเข้าหัวหมด
ลาลงลาลงเอวีดีตายนะ
ลาโลงเอ็นวีดีตายลาโลงตัวไหน
หาที่เจอว่าเขา
นี่ปะวะมันนิดอยู่เนี่ยใช่ปะ ตาย
เจ็บเจ็บ
โอ้ไม่ตาย
พอมีตัวหนึ่งพอมีตัว
โอ้แย่แล้ว
ข้างหลัง
เข้าหอหอเข้า
หนีมาข้างหลัง
ข้างเลสข้างเลสไปช่วยข้างเลสหน่อยนะ
เอ่ออูอูเก่าดันมา
หน้าพีดีเข้าหน้าพีดีเข้า
ช่วยเอฟพีดี
ฮัลโหลหน้ามา เฮ้ยมันดิดปะเนี่ย ลงมาแล้วเข้าเลยเข้าเลย
ไปเราโอ
ตายแล้วตาย
เก็บสกาพามาก่อนนะใครตายหน้าโพสอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเนี่ยโดนยิงเก็บไปเลยเก็บเลยใครเก็บ
น่าดูน้ำโมวิ่งไปดิมันจะไม่เห็นเลยอ่ะ
อะไรนะ
น้ำโมเหรอวะ
เฮ้ยเฮียกูยิงโดนไอ้อุ้มไอ้สัตว์
ผมไม่
ไอ้หมด
เฮียกู
คนนัว
เฮ้ยคอมเตอร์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 มีตัวนึง
นโมนโมเก็บเรียบเลยว่ะ
เนี่ยตรงตรงตรงกระสอบทรายหน้าหน้าคอมเตอร์เออเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยนโมข้างหน้าเลยเนาะใช่ใช่ใช่
เหี้ยน้ำโมอยู่โคตรใกล้ไม่ไม่ยิงกายเหี้ยโคตรโคตรเหี้ยเลย
ตายง่ายจังว่ามันไม่ได้ยิงหมาดีกว่า
ไอ้
แมวพี่มันร้อง แล้วแฟนพี่มันก็เลยร้องใส่เลย
ตายมาดิมาดิ
สู้ตั้งโพส
เหี้ยป่าชัดเลย
ตัว
ช้าไม่เป็นสิบเลย
บุกี้บุกี้
ตายตายตายหน้ากายเลย
ตายแล้วตายแล้วเอาให้
โอ้ยมันลงมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมันไปฝั่งโน้นมันไปฝั่งโน้นมึงโดนกลัวดิ
รอยิงเบน
เอาดิยิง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 
เอาในบ้านเหรอ
ตายตาย
ตาย
สวยกาย
เฮียได้เต็มของระเบิดเต็มของระเบิดบึ้ม
ไปไปไป
พี่โจมีแม็กป่ะนะพี่โจเอาแม็กผมได้นะ
เฮ้ยเกิดอีกหนึ่งเกิดอีกหนึ่ง
โอ้โหเต็มเลยไอ้เหี้ย หลังเลยเต็มเลย
เต็มเลยเต็มเลย
อุ้ยเชี่ยวหัวโผล่ ศิลาลง
มันจะมียิง
โค อยู่ไม่ได้กูเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
กูเข้าไม่ได้กูต้องดีดดี ไม่เต็มเต็มสปริงเลย
ต้องตีแล้วนะหมูต้องตีแล้ว
ว่าสปริงช่วยหน่อยนะ ไอ้ไอ้
ติง
ลงมาโคตรเยอะเลย
ติงชาลาเต็ง
เต็ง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 
พี่เปิ้ลดอลลาร์เยอะว่าของมานี่
เออ
ข้างโพสมานะโม
แจกกระเป๋าให้น้องหน่อยพี่
แจกหน่อยพี่คนละแสนไป
แสนมันเยอะไปเนี่ยคนละห้าแสน
รวมไม้แล้วรวมไม้รวม
คนละแสนมีกี่คนไอ้สัตว์หมดไอ้เหี้ย
ร้อยแห่ง เฮ้ยเติมเติมเติมเต็มเติม
เออช่วยเพื่อนหน่อยครับ ตายประมาณร้อยแปดสิบตัวแล้วตอนนี้
โอ้โหร้อย
นโมมึงไลฟ์จอดิ
ข้างโพสมาแล้วข้าง ซ้าย
ดันลงสองตัว
ตาย
เต้นสปริงสองตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ย
โจยิงอะไรโอ้พี่โจโอ้โอ้โอ้
โอ้เฮียหน้าโพสตายเยอะมากอ่ะ
หล่อนที่แปลกเนี่ย
โอ้ยเฮียสี่ล้านไม่เอาพวกมาถล่มสองสี่
มันคือ เอ็ม โฟร์ มันคือ เอ็ม โฟร์ วาเลนไทน์อีกอันหนึ่งใช่ปะ
สิบสี่ โอ้สี่ล้านมิ่งมีประมาณสิบสี่สิบห้าตัว
เปลี่ยนหา
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ
ไม่มีอะไรด้วย
เฮ้ย
อะไรพี่โจไม่ต้อง
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องพูด
โทษโทษโทษ
เยอะผมไม่รู้
อ่อนจริง
คนล้างพัดลมไม่น่าพูดนะ
ๆก็จำเนาะ
กูโดนแล้วเฮีย
รับไหนน้อง
ผมอยู่เซิร์ฟเดิมอยู่
พี่เคนเพื่อนนี่หว่าไหนไหนไหน
ตาย
พี่เปิ้ลเข้าพี่พี่เปิ้ลสั่ง
โอเคโอเคโอเค
ตีหน่อยตีหน่อย
ชนชนแล้ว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 
มันถึงกับพี่เปิ้ลแล้ว
ปิงแล้ว
พี่เปิ้ลมันถึงตรงรถอะ
รถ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 เดี๋ยวยิงคอตีนให้
อ่ายิงมายิงมายิงมา
ยิงคอไปแล้ว
เจ็ดแม่โคตรเยอะไอ้เหี้ย
อุ้ยเยอะเยอะสี่ตัว
เดี๋ยวดูเดี๋ยวข้ามมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมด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 
สวย
ตรงไหนก็ โคตร
เดี๋ยวมันเติมมันจะเติม
มันวิ่งไปหลังบ้าน บนบ้านมีหนึ่ง
โย
มาแล้วครับ
หมดยัง
เลยแบตเตอรี่ เดี๋ยวเป็นไร
อีกตัวอะไรในโพส
เดี๋ยวบ้านนี้เข้าพี่
นอกหมดนอกหมด
บ้านแดงมีพี่เร็วพี่พี่เร็วกู
เดี๋ยวกับตายสัตว์
บ้านแดงมีบ้านตู้เย็นมีพี่เร็วบ้านตู้เย็นมีตัวเข้า
จุดเต็ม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 ไปไป
หีหมา
แป๊บนึง โลก็หมด
พี่แตกเข้านะพี่
แตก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 
อ้าววันแรกแตกแล้วเหรอ
แตกแล้ว
พี่มาพี่มาปอในโพสดิ
พี่มาผม
เฮ้ยหลังหลังเกิดอีกชุดเต็ม
พี่โดดยิงไปดิโดดยิงไปดิข้างๆอ่ะ
กูจะแตก
ไม่ตายใครบอกตาย
ดูทองดูทองไป
ตาย
กูจะตาย
มันไม่ได้
ยัง
พร้อมครับพร้อมครับ
ครับนะห้าสี่สามสอง
โอเคโอเค
ทำไมสองเริ่มวันหนึ่งหายไปไหนวะ
สไลด์ได้นะ
ตกใจหมดสัตว์
ยิงผี
คิดว่ากูโดนแล้ว ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
น้องปิดไหมน้องไม่ได้คุยในดิสนะ
ครับ
ไอ้วิกเขากะว่าจะซ้อมกับเราทุกวันเลย
หลังโพสเจ็บ
เขามองเราไก่ไงเขาซ้อมแล้วเขามีความมั่นใจ
ไม่แล้วเขาแล้วเขาจะไปแข่งที่ไหนกูถามไง แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
อะไรเขาไม่รู้
แตกสอง
สวยสวยใจเย็นเลยแคมเลย
แต่แต่สองเหรอน
โมทำเกมว่ะตายสองแล้ว
อะไรอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ทางทางนี้มีนะ
กบจะเรืออะไรปะ
ทางนี้มีนะ
กูมุดไปอยู่กูมุดไปอยู่เพื่อนรอแป๊บ
เฮ้ยสไนอยู่หลังสุดเลยตรงกลางอ่ะใครเห็นปะโล่ซ้ายข้างหลังอ่ะ ตรงรถตำรวจอ่ะ
คานไปได้ปะวะ
ถอยมาออก็ได้นะถอยไม่ได้ไหมถอยไม่ได้แฮะ
เลยเราได้เปรียบแล้วมันตายไปสองแล้ว
โดดข้ามรั้วได้ใช่ปะเนี่ยข้างเลสอ่ะ
ติดโลไม่ได้อะ
ข้ามรั้วได้แต่อย่าอย่าตั้งรถโดดไม่ได้อะ
โอเค
ไปมันอันตราย
ทำไมเขาดันมา
มีใครใจแชร์จอแชร์จอให้ดูไหมครับ
อ่ะพี่
เอานี่ไงนโมแชร์อยู่นี่ไง
ฝั่งฝั่งเขาฝั่งบุกนะ
รอเลยรอเลยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโผล่ไปนะตรงนี้
ตอนนี้เขาก็ต้องบุกยิ่งกว่าเดิม
หัว
ไม่ใช่ฝั่งบุกเบสฝั่งเราบุก
เอาฆ่าได้เหรอ
อะไรฝั่งเขาบุก
ไม่เราแต่แต่เรายิงตายเยอะแล้วเรายิงตายสอง
ไม่ก็รู้แต่ตามเกมมันคือเขาบุกไง
เดี๋ยวละอยู่กระสอบทรายใช่ป่ะพี่นโมสไนอ่ะ
มาไม่ได้น้องเห็นปะ
หลังสุดเลย
อยู่รั้วไม้
เจอละ
ฝั่งนี้มีตัวปะ
จะหาอะไรดู
ตามซอมบี้รอแล้วกัน
ใช่
อุ้ยเฮียมีสัตว์
มีอยู่แล้วพี่มันหาอยู่ ข้างหลังเล่นคนเดียวก็พอมันไม่น่าดันถึงหรอก
กล้าทำมาดิก้า เฮียตกใจหมด
ตายไปน่ะ เฮ้ยสไนมันอยู่นี่เปล่า วิ่งอยู่หลังสุดเลยเนี่ย เฮียชัยเลย
เดี๋ยวมันได้ยินเสียง
สไนฝั่งผมนะครับอยู่หลัง
เอาเอาคุณปาระเบิดเฉยไอ้เหี้ยกดผิด
ต้องเซตระเบิดก่อน
มันอยู่ตรงไหนอะอยู่รั้วปะล่ะ
น่าจะอยู่อ่ะน่าจะมีอยู่แล้ว
มันอยู่รั้วหรือว่าหลังข้างโพสหรอกไอ้เหี้ย
มันอยู่รั้วไอ้เนี่ยตรงเดิมอะที่มันอยู่อะ
สไนน่าอยู่ฝั่งนี้นะ
กำแพงขาวกำแพงแตกไม่มี
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมีอ่ะพี่ตรง mark อะ
ใช่ใช่ใช่มีสองตัว
mark ใหม่เนี่ย mark ใหม่ดีกว่า
กำแพงแตกได้
ยังก็
ตักกำแพงแตก
หนึ่ง mark ใหม่ก่อนหาไม่เจอ
ยิงฟรีเลยอะกำแพงแตกอะ
ไม่เกินเฮียเอเคเค
จะไปแล้วครับดิ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยเดี๋ยวดิรอรอ
โอ้ตายตายตายร้อยเฮีย
ไปแล้วระเบิด
โอ้ยที่เดียวกันถ้าบีตายกูบอกต้อง
เกือบตายเกือบตาย
ขึ้นลบป่ะขึ้นลบป่ะ
ไม่เคยเลยของ ถ้าบีตายร้อยยี่สามลูกอ่ะ
อุ้ยเฮียกูโดนระเบิด
เราคืนเริ่มจะดันบอกว่าฝั่งนู้นอะระเบิดแปลก
ๆฝั่งโน้นกูดูซ้ายให้กูดูซ้ายให้ฝั่งโน้น
ๆฝั่งนู้นมันดันยากเว้ยมันเป็นรั้ว
ไอ้พี่หลังหลังโป๊แล้ว
ใช่ใช่ใช่
โดดยิงใครวะเดียวเดียวสไนไม่ใช่เหรอวัดไปเลยพี่เดียว
ข้างกำแพงเนี่ยไอ้นี่ข้างกำแพงในตัว
ไม่ใครเขาขาด
หน้าอยู่หลังโล่อะ
ยังอยู่ยังอยู่ฝั่งนี้
เจ็บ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  ถังขยะ
คิดมันเห็นกูปะวะ
น่าอยู่หลังโล่
น่าจะไม่
ก็หลังโพสเลย
จะไม่นะพี่มนุ
ไม่ได้วอกันหรอครับซ้อมกันหรอ
อยู่หลังหลังหลังโพสอะหน้าหน้ากูอะถ้าฝั่งหน้ากูมองอะ
เอ้ยเอ้ยเจอสไนแล้วนี่ว่ะเออสไนสไนสไนตรงนี้ถังขยะข้างรถอะ
ไอ้อย่างไหนวะมาได้ป่ะน้องมาติดปะ
มาไม่ติด
ใครตายอะ
นั่นนั่นนั่น
โม่ยิงได้
ผมอยู่เนี่ย
อ๋อพี่เลียว
ใครตายวะเอาพี่เลียวตายนี่หว่าไอ้เหี้ย
แล้วเหลือหกคนเลย
ไอ้สไนแตกพี่นโมยิงสไนแตกแล้ว
สวยสวยเฮ้ยยังอยู่อ่ะฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ยังอยู่นะ ล็อกได้
ไปไปล็อกให้ล็อกไปล็อกให้ล็อกให้เจ็บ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 โคเจ็บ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  เจ็บอีกเจ็บอีกเจ็บอีกตาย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 กล้องตาย
ไปแล้วเฮ้ยมันน่าจะเดินมันน่าวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยได้นะพี่นะ
เฮ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ตายตายตาย
สวยปะ
น้ำโมไม่ยิงหมด
ทำดี
พี่นโมยิงเยอะ
พี่นโม
เกมทำเกม
นโมยิง